โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ กำลังมาดูน้องนะครับ คือมีปัญหาคือ เอาผักตบนะครับ ลงเยอะ น้องไม่ยอมกิน หัวอาหารนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาผักออก เดี๋ยวเรา มาดูครับว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะว่าน้องขนาดตัว ใหญ่เท่าไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาลงพอดีเดี๋ยวให้ดูไว้ก่อนเนาะเผื่อคลิปต่อๆไปน้องโตขึ้นจะได้ ดูช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตักผักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตักน้องให้ดู อันนี้เป็นน้อง ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ เพิ่งเอาลง ขนาดประมาณนี้ครับ ตัวเล็กมากครับผม โอเคผมมือเดียว สักครู่ นี่เลยครับ ขนาดประมาณนี้นะครับปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ส่วนน้อง ปลาหมอนะครับ ปลาหมอจะอยู่บ่อนี้ ตักน้องไม่ทันเลยครับ น้องตัวเล็กมากครับ อันนี้เป็นน้องๆปลาหมอนะครับ ปลาหมอ ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตักไม่ได้เลยครับ น้องเร็ว ถ้ากวนน้ำเยอะกว่าน้องตื่นแล้วไม่กินอาหารนะครับ อันนี้เคลียร์ผักออก นี่ครับ ผักเยอะเลย ไม่กินนะครับ กินแต่รากผักนะครับ กินแต่ดิน อาหารไม่กินเลยลองแก้ปัญหาด้วยการเอาออกลองดูนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับผมจะอัปเดตน้องให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือผมลองเอาผักออกนะครับ วันนี้ เพราะว่าน้องไม่กินอาหารนะครับ กินแต่กินน้อย โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกครับผม ขอบคุณครับ